คาถาบูชาพระสีวลี ยิ่งฟังยิ่งรวย เรียกทรัพย์ เรียกโชคลาภ การเงินไม่ขาดสาย พระสีวลีหรือพระสีวลีเถระ เป็นพระพุทธเจ้าที่ได้รับการยกย่องจากพระศาสดาว่า เป็นผู้เป็นเลิศทางด้านมีลาภมาก เพราะไม่ว่าที่ไหนเมื่อไหร่มักจะเกิดลาภโดยตลอด โดยเหตุผลนี้จึงทำให้ชื่อเสียงของพระสีวลีโด่งดังกลายเป็นที่รู้จักและศรัทธาของผู้คนเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ยังมีความเชื่อเล่าต่อกันมาว่า ใครก็ตามที่ได้ท่องคาถาบูชาพระสีวลีเป็นประจำทุกวัน ชีวิตก็จะมีแต่ความสุข ความสงบร่มเย็น มีโชคลาภรับทรัพย์อย่างไม่ขาดสาย เราไปฟังบทสวดไปพร้อมๆ กันเลย Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalī ca mahāthero devatānarapūjito, soraho paccayādimhi ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalī ca mahāthero yakkhādevapūjito, soraho paccayādimhi ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalī theraguṇaṃ etaṃ sotthilābhaṃ bhavantu me. Sīvalī mahātheraṃ vandāmihaṃ. Mahāsīvalī thero mahālābho hoti. Mahāsīvalī thero lābhaṃ me detha.